สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็พา มาดูตอนเสร็จแล้วนะครับรถคันนี้ ลูกค้านำมาซ่อมรถกินน้ำมันเครื่องนะครับรถคันนี้ มีอาการกินน้ำมันเครื่องนะถ่ายออกมาก็เหลืออยู่ไม่มากเท่าไหร่นะครับ นะ คันนี้วิ่งมาจาก บางแสนนะครับวิ่งมาจากบางแสน นะใช้เวลามาถึงร้านที่บางบอนนี่ก็ ประมาณ2 ชั่วโมงได้นะครับ นะ ลูกค้ามาก็ นะลูกสูบก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ผมก็มีเสื้อ สับพร้อมเปลี่ยนรอกลับได้เรียบร้อยเลยนะเห็นนะไซส์ที่ผมเปลี่ยนไปให้ก็ 0.25 มิลนะครับผมไซส์25นะ ไซส์25นี่เรียบร้อยนี่เป็นของลูกค้านะครับก็ถอดออกมาแล้วก็ผมก็ เอาไปทำใหม่ ไว้ใช้กับลูกค้ากับคันต่อไปนะครับ นี่นะ ลูกค้าก็ มีการเปลี่ยน ตัวกดโซ่ราวลิ้นนะครับมันดังมีอาการเสียงดังนะครับผมแล้วก็ผมก็ เปลี่ยนใบวาล์วไอดีไอเสียให้ลูกค้าเข้าใหม่เลยนะ2 ใบนะครับ แล้วก็ มีเกณฑ์น้ำมันนะครับผมเกณฑ์น้ำมันกระพริบนะ เกณฑ์น้ำมันตัว เนี้ยกระพริบนะผมก็เปลี่ยนในถังให้ลูกค้าเข้าไปนะครับผมนะ ไม่กระพริบแล้วนะครับ นี่เรียบร้อย พร้อมเดินทางกลับ บางแสนนี่ออกกล้องได้เนาะเดี๋ยวผมถามหน่อยคิดยังไงถึงมาทำไกลจังเลย
FC ช่างมานานแล้วครับ ติดตามช่างมานานครับมาลองกับตัวเองก็ชอบครับติดใจครับ
ค่ะ อ๋อ
ช่างมีความชำนาญมากครับ <laughs> เป็นกันเองด้วยครับ
<laughs> ขอบคุณมากครับแล้วเดินทางลำบากไหม
เรื่อยๆครับมาเรื่อยๆไม่ลำบากครับ
อ๋อโอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ไกลแค่ไหนคือใกล้ครับผม
ครับขอบคุณครับผม นี่นะอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ งาน ชุดซ่อม รถกินน้ำมันเครื่องนี่ผมมีรับประกันให้ทุกคนนะครับผม นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะรอ สตาร์ทเครื่อง run-in เช็คน้ำนะครับ นี่เช็คน้ำเช็ครอดูว่าน้ำมันหยดตรงไหนนะครับไม่มีก็จบไปได้เลยนี่ก็เรียบร้อยแล้วเช็คนานมาแล้วประมาณ น่าจะครึ่งชั่วโมงได้แล้วนะสตาร์ทไว้แบบนี้นะ นี่ขั้นตอนสุดท้ายคือตอนเช็คน้ำนะครับเช็คน้ำเก็บรายละเอียดตรงที่ว่าเวลาน้ำมันร้อนเนี่ยน้ำมันจะดันหยดลงมาตามพื้นนะครับ นี่ก็ run-in นานแล้วนะไม่น่าจะมีผลอะไรนะครับผม เนี่ยส่วนใบวาล์ว ของพี่เขามันจะเป็นแบบนี้นะครับมันก็จะ บาร์มันเริ่มจะแอ่นมากแล้วนะบาร์ตรงนี้นะก็เปลี่ยนไปเลยนะครับง่ายดี ใส่ใบใหม่ไปนะครับ นะใครสนใจที่จะ ซ่อมรถกินน้ำมันเครื่องนะครับแบบรอรับได้เลยนะ 3-4-5 ชั่วโมงไม่เกินนี้นะ ก็มาที่ร้านได้นะครับผม หรือถ้าสนใจโทรมาถามเลยก็โทรมาที่เบอร์ 0989939633 นะครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับผมประมาณนี้นะครับพี่ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ